สบายดีป่าลุง หนู
นี่ ร้อยสบายดีปะลุงเนาะ
เด่นโตอีก
สบายดีพี่น้อง สบายดีย่ำเศร้าๆพี่น้องเอ้ย ผลมาไล่พี่น้องก็สั่นสิได้หลายกว่านี้อยู่ นี่โอ้น้ำไม้ตุ่มก็มี โอ้ยอาหารบ้านทุ่งพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้นพี่น้องคักคักคัก คักมึงไป ประมาณนี้ไหม
อืม
สวัสดีป้าลุง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
สวัสดีป่าลุง
อย่ามา มานั่ง
ข้าวน้ำน้อยๆเด้อ มาเด้อพี่น้อง
อย่าพูดกินข้าวอย่าพูด
เราเศร้าน้ำกัน
กินละ เจ้ากินเป็นอยู่ไหมขนม
แอจี้นะไปหาหน่อไม้พี่น้องเศร้านี่นะไปเพราะว่า
กินข้าวเด้อ
ลูกชายให้ พ่อหมอน้อยก็เลยไปนำไปหาหน่อไม้เลยว่าฉันยังบ่มาอยู่ ข่าวเด้อหน่อยเด้อ น้อยกินกันยังลูก
กินกับบักหมี่
โย่
ยันโบกบ่
งัดโบกเลย
มันกินแล้วหมากหนึ่ง
กินแล้วมาหนึ่งลูกสาวคนกินมันยัดโบก
ยีท้ามาเด้อ
มาไม่เคย
มากินแล้ว
เจียวกะปิ
มานั่งมองวัดพอเวทน้ำ
หวานบ่แหละเอามาแต่นนสูงเลย ทั้งต้นนี่นั่นหวานตา
ม่วงอะมาแต่โนนสูงหน่อไม้มาแต่โนนสูงแจ่วอีก
แก้วกับแม่น
แจ่วกะปิ
แก้วกับปีได้ไหมน้องเนี่ย ปลาเทนฝากมาให้บักเคยกลางแล้วอ่ะ ขอบคุณหลายๆได้ไปเด้อ เอามาให้บักเคยกลางแล้วอ่ะเราคิดเห็นไปมา อ้าวฟังเสียงกบห้องไปน้ำ
อยู่ในชวน
น้ำพืชหน่อยไว้เจ๊
ไม่ใหญ่ว่าในพื้นคอนหรือพื้นอ่าง
พืชนะ พืชอ่างเมื่อนะ
สงสัยอยู่ข้างว่าดังหันดังกองกอง
เมื่องัดนะฮะ
พูนทางผูกับห้องกันคือว่า ที่กินนะ
ฝนตกพี่น้องไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่ก็ได้
วันนี้มาห้องทั้งที่
ฝนมาไล่
ฉันได้ร้ายกว่านี้บ่
กบมาฉันได้ไล่กว่านี้
ไปโหเลย
ฝนมาไล่โอ้ยเสียท่าบักไงเลย แจ่วกะปิก็ไม่ต้ม
ข้าวเจ้า
ขัวขนุน ให้มาสุดนี่ก้นบ่ดำ ขัวบ่ใช่น้ำขัวแล้วในทางจ้านะ
ดำปิ๊ปี
นะ
ล้างน้ำบ่
จักและอีแม่ล่างแต่ว่า
มากินข้าวแล้วอ่ะมา
อีแม่ล่างน้ำ
หนูน้อยญาติโบมะม่วง
เอาล้าง
กินลองเบิ่งบ่แม่ขนุนมาใคร
แซ่บเลยหนู
แจ่วดิบ แจ่วกะปิ หลายแนว
เป็นมักแม่โป
มาต้มน้ำมัน
น้อย ป่นกบเลย กินบ่
อ่ะพอปนเพิ่มกบไหม นะ
แซ่บแซ่บป่นกบ
เจาะคือได้ปนกบอ่ะ เอามา กิน เอา
มุม ไปจำลาย
อยากกินโก
ป่นมันเนี่ย
เจาะปน
เป็นหยัง
ไปจำลาย
ฮะ เดี๋ยวสร้างว่าเลย
มาคอยไปเอาให้
ให้แม่แบกให้นะแป๊บนึง อาหารตามฤดูกาลพี่น้องเนี่ย แมงขนุน เดือนหนึ่ง มีแค่ช่วงนี้ได้เนี่ยเอ้ยปีหนึ่งนะ ปีละเทื่อ มีแต่ช่วงนี้แหละนี่ จะหน่อยตกกาตกยังแล้วก็เบิดแล้วเนี่ยเบิดงาม
ตื้อตื้อ
เป็นช่วงเป็นช่วงนะ
โลดไฟรับน้ำก็บ่เย็น
พอไปกับจิโร่
ที่หลอกกันใหญ่ไหนตู้อยู่เลย
ไฟรับเมื่อคืนนี่น้ำมันบ่เย็น
ใช่กระดับเนาะโอ้
ดาเบิดคืนบ่มันสิ
มันก็มากแล้ว
โพดฝนตกอันนี้เดียว
ใครแต่ว่าบัวฮ้อนไปได้เนาะ
อืมบ่ฮ้อนนะจ๊ะอ้าวอ่อนเลย
บัวฮ้อนไปได้เลย ว่าบ่ได้ตุ่มผ้าห่ม
ขี้เหาะตรงไฟดับเนี่ยอย่านอนบ่ได้
เจ้าบ่ฮ้อนปะโทบ่สักคืน
เอาอีกนะ
มาแล้ว
เดี๋ยว เออลืมบอกพี่น้องงานน้อยเพิ่นไปโม้บุญ เพิ่น เฮ็ดงานบุญแจกข้าวนำผู้ที่ เพิ่นเสียหั่นละ แต่แม่ก็เลยไปงานเพิ่น โม้บุญ มึงบอกให้ แซ่บแท้เด้ ต้มน้อยแก้วกะปิเบิดเท่านั้นแล้ว เห็นบ่บังไฟมื้อน่ะบ่ได้มาตกใส่บ้านเฮาบ่ หึ
บุญบั้งไฟบ้านน่ะ
เขาจะจูดมา
อยู่ซื่อๆแล้วผู้เสียผู้เคลียร์เขาจู
อืม
มันนะค่ำบ่
มาพวก
นะพวก
เขาเสียชิ้นน่ะชิ้นช้อนน่ะบ่
นั่นเนาะ
เออแม่น
เมื่อวานนี่บุญบั้งไฟบ้านโพน
กินนั่นล่ะ
สามสี่บัง
ซิมเข้าไปจับเบิด
ฮะบ้านได้บ่
บ้านโพนซิมเมืองนครเอ้ยหยังก็นครไกรสอน เขาจับเบิด
ประเทศบุญ
ปลดเบิดอำนาจนำการปกครองน่ะปลดลงเบิด
อืม โอ้
เขาจับหัวไปเบิดที่ไผกะ
อืม
ถ้าเขาบอกบ่ให้จัดยังจัดเนาะ
ผู้บ้านผู้เมืองก็ปลดเอาเพิ่นเบิด ติดคุก
อันตรายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ อืมโอ้ย อืมแซ่บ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 
กินกับป่นกบบ่
แซ่บลูก ต้มน้ำใหม่ก็ไม่ถูกป่ะ
คือออกหลายแต่หน่อไม้ไฟ
วันนี้เมื่อ มีทั้งนกทั้งพืช
อะไรก็คือเอาคำเนาะ
ไผไปหาคือได้
ป่าเนาะ
อืม
มา ขอ
โอ้มันน่ะบ่ตักสิบ่เว้าเนาะ
แค่ก็ออกแต่ไฟน้ำร้นมาใช่บ่ไปหา
คือว่าเราบ่ได้ออกประตูนะ ไปนาไปเทื่อ มื้อนี้ได้สิออก ออกให้เขาบอกให้เขาตัดพื้นให้
ออกบ่มื้อนี้
อ๋อ อีแม่มาก่อนขี่รถจักรออก
อืม
เขาก็น่ะบอกแหละมันสิบ่กัก
เข้าทางนั้นบ่เป็นหยังดอก ไปทางพี่โลดมาห้วย
คดีเต็มๆ
ห้วยไปแล้ว อืม ไปทางหน้าถือโตแล้วก็เข้าเลย
มันบ่ได้มีด่านนะทางเพิ่นไปเนาะ
อืมบ่มีแต่ว่าคันไปทางอันนี่น่ะมีแหละ
มันหัวค่ำ
ไปทางบ้าน
บัดหัวค่ำเขาก็ลัดอยู่เรือนแม่เฒ่าเชิญ
อัน
กิน
ไปทางบ้านน้ำม่วงน้องเตะนี่บ่เว้าแล้วเนาะ
อืม อืม
มีแต่ด่านละ
เขาว่าเมืองเจ้าผู้ทองน่ะเคร่งครัดกว่าเมืองสองคอนบ่
อืม
เมืองเฮาน่ะ
เดี๋ยวตัดแล้ว
บรรณคำนะพวกยังไปหากันได้บ่ได้หนังสือกะใกล้ๆเนี่ย
เอาเอา
ไม่ได้มักม่วง
มึงจะพอให้ไหม รู้หน่อยมากมะม่วงใบบวกว่าใช่ เอามา
แซ่บบ่ล่ะ
อิหยัง
เอาตกตื่น แซ่บปะ
ไหม ใช่ไหม
นะมันเป็ดก็ต้องกินตัวนี้ ไปเยื่องจะลงที่พี่น้องเมื่อคืนนี่นะ บอกกะลีพาไปนะ เลาะไปเลาะมาห้วยเวทหอดใช้แล้ววะ เขาลงเลยได้นี่วะ บุจื้อพี่จนมาหอดหน้าอีกฝ่ายพี่ ใจคือจวดโอ้ย ตะกี้ได้อยู่ป้านะชุลมุนเลยจักอยู่ไซที่ใดเลยไปจักทางมา
แล้ว
ไปอย่างเดียวค่ะ
เขาพาไปไป
มีแต่เยื่องอย่างเดียว คันแม่นสมมุติเยื่องไก่กันนะเนาะ
เฮานั่น ถ้าไปกับหมู่นั่น
มืดเลยไว้
นำหลังเขาเขาลง โอ้ย ขนาด
ขนาดสุพอได้เฮ็ดนั่นแหละ
ขี่รถยามกลางคืนน่ะนะ
บอนเดียวนั่นย่างมาอยู่สามเทื่อ
เข้าไป
ป้าหันนาเลยอะ
มันเป็นไรบ้านเนาะ
ฮะ
จะน่าอารมณ์ บอนเดียวย่างมาอยู่สามเทื่อ
นั่งมาเนาะ
ทางนี้ลูก
ถ้าแม่นบ่ไปกับหมู่น่ะบ่รู้จักทางมา ขนาดไปยามกลางคืนน่ะนะขี่รถจักรแท้ๆยังหลงเลยนะ
มันขนุนกับตัวอ่อนกับอ่อนตัวแก่กับแก่
ที่เราจักก็ลงไปทางได้
ก็นั่นแหละก็ยังว่าไปพาย่าไปเบิ่งลำเรื่องหลงทางเลย
ลำเรื่องอยู่ใช่มัน
บ้านคุ้มนี่นะ
โอ้ย
สัตว์เป็นพะยูงบ่เลย
ลงเนาะ
มันสิสัตว์ลงอันมาบ้านเฮาวิติเจ้า ไปบ้านใหม่เด้ออย่างที่เจ้า
โง่ขึ้นเทิง
เออกูบ่ได้ขึ้นเทิงกูลงลุ่มลึกลงลุ่มลึกๆ หัวขี่รถนำบิดจำ ไปอีหยังแบบว่า ท้องลำเรื่องอยู่ทั้งพี่
เฮิงบันไดพาเราไปเบิ่งปีนี้
เออบางบุญมันคึมเหมือนนี้บุญแจกเขานะ บุญแจกเขาแต่ว่าแจกเขาแหละ
เจ้าก็มักเบิ่งหมอลำเรื่องบ่
โอ้ยสุดยอด
เติมพลังเต็มที่มันเนี่ย มาลุยงานอีกพี่น้องเอ้ย
บางบุญหน้าน้ำพื้นนี่ก็ไป
แต่ละหัวอีกคือเก่ามาเนี่ย
ชาวนาปีทั้งปีนบ่
บ่ได้บ่ได้
ติดตัว
บ่ได้
คาคอ
เอาเมื่อเดี๋ยว
บ่ได้
โอ้มักบักม่วงตอน เรียกง่ายไทลอย
ถอยเลยเฮาเนาะถอยเอาให้
นู่นน้อยน่ะเรียกง่าย
กับหมูซุปเนาะ
จักหน่อยกูก็เอื้อ
เอาปนกบ
มันจะค่ำแล้ว
ปนกบไปนักบาท
ก็จะกินซ้ำก็อยู่เลย
เอาปนกบคำหนึ่งปนกบ ตั้งมือขอเจ้าเนาะ เอาขอกัดอันนี้ก่อน
อะไรจะพูดจะพูดจะพูด จะเห็นหน่อย
ขออันไหนเนาะ สิใส่ให้เต็มแม็กเลยบัดเนี่ย
พอแล้วอยู่
พอแล้วอย่าเอา
คันเลื่อย คันเลื่อยเขาเจ้าบ่คัดของกัน แล้ว
มีจักละ
แค่แต่
ได้เลย
มันจะได้100
ใช่จักลักครับ
200 200ละ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย บางคำน้อยก็นอน มิดใส่หม้อยได้กินนมอิ่มนะ แม่พ่นไปหาหน่อไม้ให้แง่แง่เช้าเนี่ย ได้อยู่ว่าจะจริงไปหา
โอ้ยเฮาไปนั่นได้บ่แก่เอาแล้ว แล้วหลวงเขาว่าเขาสิไปหาอีก ผู้อื่นได้เพราะมันสิบ่กินบ่
ให้บักดวงไปนำให้พ่อไปนำ น้ำผัดไปหาหน่อไม้เลยหมอน่ะก็ได้
เพิ่นยันบ่พอกินเพิ่นว่าผู้อื่นได้เพิ่นว่า
สิกินหลายปานได้เนาะพี่น้องเนาะ ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเบิดสกูสุคนสุหมองสุบอนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม ที่ติดตาม และให้กำลังใจช่อง น้องมินนี่ตลอดมาขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นคนยืน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง
แกงกัน
พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
บ่ตัด